สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า ยายณีชนบทมาอีกแล้วเด้อจ้า มากินหยังเนาะ แต่เช้าแต่ดึกเนาะ มากินอาหารเช้าค่ะ <laughs> มาเด้อ มานำกันเด้อ พุ้นน่ะ มีชีสพร้อมเด้อ พุ้นน่ะ มีชีส ชีสเพิ่ม เอ้ย แต่ยังบ่ทันได้กินดอกชีสน่ะ มากินไมโล กาแฟพร้อม เอ้ย โอวัลตินพร้อม มีหลายอย่าง ช็อกโกแลตมีพร้อมนะคะ มีหลายอย่างเหลือเกิน <laughs> ขนมปังก็มีเยอะแยะเลยพี่น้องเอ้ย บ้านลูกสาวค่ะ ของสามี <coughs> นะ จะเบิ่งขนมปัง อันนี้ชอบกินจั่งซี้แหละ แซ่บดี ใหม่ๆ มันจะอร่อยเด้อ ถ้าไว้สักสองมื้อนี่บ่ได้แล้ว แข็งแยงๆ นะเด้อ <laughs> ถ้าไว้สองมื้อนี่ตีหัวแม่โป่งเลยเด้อนี่ แข็ง <laughs> พอกินเสร็จเด้อ เขาสิห่อไว้เด้อค่ะพี่น้อง มันสิบ่แข็ง เขาสิห่อไว้เด้อค่ะ ขนมพวกนี้เด้อ พี่น้องจ๋า ถ้าซื้อมากินน่ะจะห่อไว้เด้อ ถ้าบ่ห่อแล้วมันแข็ง ตีหัวนี่แข็งปึ้งเลยอะ <laughs> มันยาวขนม <laughs> ขนมปังฝรั่งเศส ก็เรียกว่าขนมปังฝรั่งเศสนะคะพี่น้อง นี่ชอบทานเนยค่ะ ชอบทานเนย มันจะกลมกล่อม ถ้าเราทานเนยอะ มันจะกลมกล่อมนะคะพี่น้อง มันจะกลมกล่อม กินแล้วมันเข้ากันดีตั๊ว ถ้าเฮาบ่ทานี่มัน ถ้าเฮาทาแยมมัน บางคนชอบ แล้วแต่คนชอบเนาะ บางคนก็ทาแยม บางคนก็กินกับไอ้ชีส เนี่ย กินกับชีสเนี่ย แทนอาหารเลย จบเลย แต่ยายณีชอบกินจั่งซี้เด้อ เห็นนะ <laughs> มาเด้อ มาแซ่บๆ อย่าบอกใคร อาหารเช้า เป็นจั่งใดแด่พี่น้อง สบายดีกันบ่ บ้านเฮา บ้านเมืองไทยเนาะ ช่วงนี้โควิดก็สิดีขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานวันเสาร์เด้อ ยายณีไปเบิ่งไอ้ เขาเล่นในบาสเกตบอลกันเด็กน้อยเนาะ หลานเนาะ ติดตามกันได้เด้อ โอ้ สนุกค่ะ เมื่อวานนี่ม่วนหลาย เฮ้เฮ้เฮ้ กับหลานตั๊ว <laughs> ขอขอบคุณกันทุกคนนะคะ